ครับวันนี้อยู่กับเฮียป้าง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งครับ ตัวกัน กันไว้นะครับจะมีแปดห้า แปดเก้า แปดศูนย์นะครับ สามตัว สามตัว ตัวจะมีแปดห้าเก้า เก้าห้าหนึ่ง แล้วก็ แปดห้าศูนย์นะครับสามตัวจะมีเท่านี้ เป็นดูไว้เป็นแนวทาง ดูไว้เป็นแนวทาง ทางฮานอย พิเศษนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษเด้อ โดยเฮียป้างเฮดิกเฮียป้างนำโชค เฮียป้างนำโชค เด้อฮานอยพิเศษก็จะมี ตัวเด่นก็คือห้าเด้อฟันห้าเด้อวันนี้ฟันห้า ฟันห้าล่องเก่าตัวจอจะมีหาหนึ่งหาเก้าหาศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่งตัวกันไว้จะมีแปดห้าแปดเก้าแปดศูนย์ ตัวฟัน ตัวฟัน จะมี ห้าเก้า ห้าหนึ่ง แล้วก็เก้าแปด โอเคบอ มีเท่านี้เด้อ ของฮานอยพิเศษของเฮามีเท่านี้เจอกันใหม่ เดี๋ยวเฮามาลงอีกเด้อ